สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อโชคดีครั้งใหญ่มโหฬารที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายสิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ มาดูกันว่าจะมีความโชคดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกสามถ้วย ค่อนข้างดีมากๆนะคะ เจ็ดไม้เท้า หนึ่งถ้วยนะคะ แซง เก้าเหรียญ อัศวินไม้เท้านะคะ เวิลด์ สิบไม้เท้า Lover แล้วก็ใบสุดท้าย King of Pentacles นะคะ เป็นราศีที่จะได้รับข่าวดีนะ เป็นข่าวดีเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรืองานที่ทำอยู่กำลังเติบโตก้าวหน้าในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ อาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะที่กำลังขยับขยายมีสาขา มีผลตอบรับหรือผลตอบแทนที่เกิดขึ้นนะทำให้เกิดความสำเร็จก็ได้นะคะ อาจจะเป็นข่าวดีจากการแข่งขันการต่อสู้ที่ทำให้คุณได้รับชัยชนะได้เหรียญรางวัล หรือเป็นข่าวดีเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้คบหาอยู่กับใคร คุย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 อยู่กับใคร ก็จะมีความชัดเจน มีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องเงินก็ได้นะ เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ โชคลาภทางการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกแล้วนะ ก็เป็นข่าวดีที่จะเข้ามาแบบรัวๆ ทำให้คุณมีความสุข มีความหวังนะกับชีวิตเพิ่มมากขึ้นจากชีวิตที่มันมีแต่ความยากลำบาก เจอแต่สิ่งเลวร้าย เจอแต่ความผิดหวัง นับจากนี้ชีวิตของคุณจะได้เจอสิ่งดีๆ ชีวิตกำลังได้เริ่มต้นใหม่ในเส้นทางชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะ เกิดความก้าวหน้า เกิดความสดใส เกิดความสำเร็จนะก็จะเข้ามาแบบมากมายเลยทีเดียว ก็ขอให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ สิ่งที่เราทำอยู่บางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อเหนื่อย ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักบ้างนะไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปเติมพลังบวกสร้างพลังใจ เราก็กลับมาต่อสู้ฝ่าฟันอีกครั้งนะก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ บางทีชีวิตมันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยพลังชีวิตด้วยกำลังใจ ซึ่งกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของเราเองนะคะ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกอาจจะได้ไปร่วมงานรื่นเริง งานสังสรรค์ก็ได้นะคะ ได้พบปะเพื่อนเก่า อาจจะมีการเข้ากลุ่มเข้าสังคมที่มันจะเกิด connection ดีๆต่อกัน เราอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ มาเป็นเป้าหมายทำให้เราประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ ได้รู้จักกับคนเก่ง คนที่มีความสามารถ ก็พลอยทำให้เราเก่ง แล้วก็มีความสามารถตามไปด้วยก็ได้นะคะ งานรื่นเริงอาจจะเป็นงานของคุณเองก็ได้นะกำลังฉลองเปิดกิจการร้านค้าใหม่นะคะ ฉลองงานใหม่ หรือปิดจ็อบปิดยอดขายก็ได้ ก็จะมีข่าวดี มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะต้องฉลองกันหน่อย แต่ว่าฉลองกันพอประมาณนะคะสำหรับใครที่อาจจะดื่มพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะถ้าต้องขับรถนี่ต้องระวังนะคะนะถ้าเราไม่พร้อมที่จะขับแล้วก็เป็นผู้โดยสารให้คนอื่นช่วยขับก็ได้นะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะประสบความสำเร็จจากการบุกการลุยจากการต่อสู้ฝ่าฟัน คือชีวิตของคุณมันอาจจะต้องดิ้นรนต่อสู้นะต้องไขว่คว้าต้องแสวงหา แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะเนี่ยมีไพ่สิบไม้เท้า มันอาจจะต้องทำอะไรหลายอย่าง ต้องเหนื่อยมากขึ้น แต่ความเหนื่อยนะคะ การที่เรามีอะไรทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันเป็นสัญญาณข่าวดีที่จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตของคุณมันกำลังเติบโตขึ้น มันกำลังพัฒนาขึ้น และสุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยนะคะ แข่งขันอะไรก็จะได้รับชัยชนะนะ หรือการที่คุณกำลังต่อสู้ต่อกรกับสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้ายต่างๆ คุณก็จะได้รับชัยชนะนะคะ คุณอาจจะกำลังปกป้องผลประโยชน์ของคุณ ปกป้องสิ่งที่มันเป็นของคุณ ซึ่งคุณก็สามารถปกป้องได้นะ บางคนอาจจะปกป้องคนในครอบครัว ได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำ ความเป็นหัวหน้า มีความกล้าหาญมีความเข้มแข็งมากขึ้น อาจจะด้วยประสบการณ์ชีวิตที่คุณเจอเจอทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี มันก็หล่อหลอมทำให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้น ไม่กลัวอะไรอีกต่อไปนะคะ ความกล้าหาญความอดทนพยายามนั่นแหละ ที่จะสร้างความสำเร็จแล้วก็ทำให้มีแต่เรื่องที่ดี มีแต่ความโชคดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงการเงินก็ค่อนข้างดีนะสะพัดมากๆ คุณจะหาเงินได้มากขึ้นนะคะ การเงินนี่อู้ฟู่นะรุ่งเรืองดีมากๆ ก็เป็นช่วงที่ หยิบจับอะไรทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซ้ำหมดนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจทำให้การเงินนะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าดีอยู่แล้วก็จะดีแบบทวีคูณนะดีแบบคูณสองกันเลยทีเดียวนะคะ แต่เราก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดด้วย คือยามขึ้นอย่าเหลิง ยามลงแล้วก็อย่าท้อ ยามขึ้นตอนที่เราหาเงินได้เยอะ เราก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะคะนะเอาเงินไปแบ่งลงทุนเพื่อก่อให้เกิดกำไรบ้าง เลือกการลงทุนที่มันเหมาะสมกับเรารู้จักการเก็บออมนะคะ มันก็จะทำให้เรามีการเงินที่ดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ดีตลอดไปด้วย ในบางครั้งเราอาจจะเผลอใช้จ่ายเงินแบบขาดสติ คนเราเวลาที่หาเงินได้เยอะ ก็มักจะหน้าใหญ่ใจโตทำอะไรที่มันเกินตัวนะ ตรงนี้ต้องระมัดระวัง คือไพ่ก็ขึ้นมาในทางที่ดี แต่ในทางกลับกันก็มีแอบเตือนนิดนึงด้วยนะคะ ว่าอย่าใช้เงินมือเติบ ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินด้วยนะ ก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกจะมีไฟ มีพลังในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น คุณอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆ อยากเติบโตก้าวหน้า คิดอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากทำให้ตัวเองดีขึ้นในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี การที่เราอยากหาความก้าวหน้านะ อยากหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง มันก็หมายถึงว่าเรารักตัวเองมากขึ้น เราเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มีดวงของการเดินทางที่ดีด้วย ใครมีแผนเดินทางช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะเดินทางไปดีลงาน ไปติดต่อเสนองาน ไปพบลูกค้า ไปประมูลงานอะไรก็ตาม ก็จะได้รับ การตอบรับที่ดี ลูกค้าอาจจะติดต่อกลับมาดีลงานกับเราซื้อสินค้าของเราก็ได้นะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์ได้รถคันใหม่ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่เป็นของคุณที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรง มาจากการใช้ความรู้ความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ ความขยันหมั่นเพียรนะที่จะส่งผลดียิ่งขยันก็จะยิ่งรวยอย่างน้อยๆนะคะ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่ง แต่ความเพียรพยายามความขยันของเรานี่แหละ ที่อาจจะไปเตะตาใครบางคนนะอาจจะไปถูกใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน อาจจะมอบโอกาสดีๆให้กับเรา เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้คุณมีผลงาน ให้คุณได้แสดงความสามารถจนนำพาซึ่งงานใหญ่งานโปรเจกต์ใหญ่ที่จะเข้ามาแบบรัวๆเลยก็ได้นะคะ บางทีโอกาสมันก็มาจากการที่เรานั่นแหละแสวงหานะก่อนที่เราจะรอคอยโอกาสจากใคร เราก็ต้องแสวงหาโอกาสด้วยตัวของเราก่อนนะคะโดยการลงมือทำมีความขยันหมั่นเพียรแล้วโอกาสที่ดีก็จะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณ มีดวงของการเดินทางต่างประเทศด้วย ใครมีแผนเดินทางไกลนะคะ ช่วงนี้นะโดดเด่นมากๆ บางคนอาจจะมีแผนเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้บินได้ไป หรือบางท่านนะคะ สามารถ อสอบชิงทุนนะไปเรียนต่างประเทศก็ได้ หรือจะไปเรียนแบบใช้ทุนของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือบางท่านอาจจะเป็นการเรียนภาษาเพิ่ม เพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงาน ต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะ หรือถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ทำงานกับบริษัทข้ามชาติ Import Export หรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆนะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับดอกไม้ ขายดอกไม้ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ เครื่องสำอาง เครื่องประดับล้วนแล้วนะโดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะ ชีวิตของคุณมันดูสดใสมีความสุข คุณจะมีความหวังกับการใช้ชีวิตนะจากที่ชีวิตมันเหมือนจะมืดแปดแปดด้านนะคะ มีแต่ความมืดมนไร้ซึ่งหนทาง สิ้นหวังกับชีวิต แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มาปลุกพลังทำให้คุณมีแรงฮึดสู้ มีความฮึกเหิมนะที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดี เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งด้วย ใครที่คาดหวังเรื่องของตำแหน่ง เรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันเหมาะสม ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ ได้ตำแหน่งได้เงินเพิ่ม หรืออาจจะเป็นเงินค่าตำแหน่งก็ได้นะคะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการที่มีอำนาจในการตัดสินใจ หรือเราอาจจะได้รู้จักกับคนที่มีบารมี มีอำนาจ เป็นคนเป็นคนใหญ่คนโตที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ ปกป้องคุณได้นะคะ ก็เป็นดวงของอาการที่จะได้สร้างบารมี มีคนนับหน้าถือตา ได้รับเกียรติ ได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะดวงคนโสดนะก็ดูสดใสนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ เหมือนจะมีกามเทพนะคะ ที่ชักนำให้คุณสองคนได้เจอกัน อาจจะเป็นเพื่อนๆนะที่แนะนำให้รู้จักกัน หรือคนในครอบครัวนั่นแหละนะคะ ที่นำพาให้คุณสองคนเนี่ยได้มาเจอกัน ได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเอง มีโอกาสที่จะหายโสดได้นะคะ ก็เป็นดวงของความรักที่มันดูเบ่งบานสดใส มีความสุขนะหัวใจพองโตกันเลยทีเดียว บางทีความรักเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนคนจากที่มีความทุกข์นะไม่มีความสุข ก็ก่อเกิดเป็นความสุข แล้วก็มีความหวังกับอนาคตเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครนะที่เจอเจอความรักที่ไม่ดีมาก่อนนะคะ ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น เยียวยาจิตใจให้เรากลับมาเข้มแข็งก่อน แล้วค่อยเปิดใจที่จะมีรักครั้งใหม่ ก็จะมีโอกาสได้เจอคนที่ดีนะ คนที่ใช่ เพราะว่าคุณจะมีมุมมองความรักที่เปลี่ยนไป อาจจะระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนมี ทัศนคติในเรื่องของความรักที่มันจะเป็นผลดีกับตัวเราด้วย ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ดี เจอคนที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นนะ ก็โชคดีในความรักที่คุณได้เลือกนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะ สนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ